Gundam Requiem for Vengeance ก็เหตุการณ์จะอยู่ในช่วงหลังจากสงครามเริ่มไปแล้ว 11 เดือน ก็คือเป็นช่วงท้ายๆของสงครามแล้ว เหตุการณ์ในเรื่องก็จะเกิดขึ้นช่วงเดือนพฤศจิกายนช่วงต้นๆเดือนนะครับวันที่ 6 1 วันก่อน Operation Odessa จะเริ่มขึ้น ในตัวอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีข้อมูลของ Mobile Suit เปิดเผยเพิ่มมาอีกนิดนึงก็คือเหมือนแบบมันก็ไม่เชิงตัวใหม่หรอกมันก็คือตัวเดิมเพิ่มเติมคือ skin ใหม่แค่นั้นแหละแต่เดี๋ยวเราจะไปพูดถึง 2 ตัวก่อนหน้าด้วยแล้วกัน เป็นการทบทวนความจำเนอะเริ่มที่ตัวแรกก็คือ Gundam EX หรือใครจะเรียก Gundam X ก็แล้วแต่คนจะเรียกแล้วกันเนอะหลักๆเลยก็คือมันเป็นกันดั้มหรือเป็น mobile suit ที่เชิงเอาไว้ใช้ลาดตระเวนนะครับผมแล้วก็เอาไว้เข้าไปแบบไป stealth เข้าไปในแนวหลังของศัตรูส่วนไอ้เรื่องการพัฒนารายละเอียดวัสดุการก่อสร้างว่าสร้างมายังไงเอาชิ้นส่วนมาจากไหนอันนี้ยังเป็นปริศนาอยู่ก็คงจะไปเฉลยในเรื่องครับเราคงจะยังไม่ได้รู้จนกว่าซีรีส์นี้จะฉายเนาะที่รู้แน่ๆเลยก็คือมันเอาไว้แบบเข้าไป stealth เข้าไปในแนวหลังศัตรูแล้วก็แบบไว้ลาดตระเวนภาคพื้นดินอะไรเงี้ยเข้าไปแบบทะลวงแนวหลังศัตรูให้แบบเกิดความวุ่นวายอะไรเงี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าในเรื่องอ่ะดั้มตัวนี้จะเข้าไปตัวเดียวเดียวๆไหมแล้วก็ให้จิมอ่ะอยู่แนวหน้าคอยดึงความสนใจและกันดั้มก็เข้าไปทะลวงข้างหลังคำศัพท์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เข้าไปล้วงแนวหลังแล้วกันประมาณนั้นนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของกันดั้มเนาะตัวที่2ก็คือซาคุ Type F ก็ปกติ basic ทั่วไปก็แค่ติดอาวุธแตกต่างกับชาวบ้านเขาแล้วก็ทำสีแตกต่างจากชาวบ้านเขาแค่นั้นเองประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็ซาคุปกติทั่วไปที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็น ผมจะใช้ชื่อมันว่าซาคุ Modify แล้วกันมันก็คือไอซาคุตัวเมื่อกี้แหละเอามา Modify เหมือนเอาชิ้นส่วนจาก Mobile Suit หลายๆตัวเอาชิ้นส่วนจากแบบนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างมาแปะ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 ตามตัวประมาณนั้นประสิทธิภาพก็เท่าเดิมเหมือนซาคุปกติทั่วไปแต่ว่ามันจะโดดเด่นตรงที่ไอโล่ของมันเนี่ยมันออกแบบมาเพื่อป้องกันอาวุธลำแสงซึ่งก็แน่นอนมัน modify มาเพื่อป้องกัน beam ของกันดั้มมันเป็นซาคุที่DIY อ่ะมันคือซาคุ DIY เพื่อให้มันสามารถรับการโจมตีจาก beam ของกันดั้มได้ในตัวอย่างเราก็จะเห็นว่าถ้าเป็นโล่ซาคุปกติโดน beam rifle ยิงเข้าไปโป้งแม่งเกาะกระจุยกระจายโดน beam saber ฟันก็อ้าตัวขาดครึ่งอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นซาคุตัวนี้ก็เลยได้รับการ modify DIY ขึ้นมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวแปะนู่นแปะนี่แปะนั่นเข้าไปนะเพื่อที่มันจะสามารถแบบ กัน beam ได้แต่ผมไม่รู้นะว่าไอโล่ที่ไหล่ขวาเนี่ยมันทำมาจากอะไรบ้างแต่มันก็ซ้อนๆกันหลายชั้นนะแต่เอาเป็นว่าการ modify ครั้งนี้ modify มาเพื่อป้องกัน beam จากกันดั้มแล้วกัน ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูในโซนที่สำคัญนะไอ้ที่มันเป็นฉากทั่วไปก็ไม่ต้องไปสนใจมันก็ปล่อยผ่านไป UC 0079 ณโลกเราก็จะเห็นซาคุ 4 ตัวของหน่วย Red Wolf นะฮะเหมือนเป็นพิธีต้อนรับมั้งเป็นพิธีต้อนรับหน่วย Red Wolf ที่เข้ามาช่วยไม่แน่ใจว่าเป็นกองร้อยหรือกองพันนะประมาณนั้นแหละเขาก็จะบอกจักรวรรดิซีออนเรามาเพื่อยึดโลกคืนจากไอ้สหพันธ์แหมประโยคนี้ดุใช้ได้เลยก็มายึดโลกคืนแหละประมาณนั้น เราก็จะเห็นเมื่อกี้ก็จะเป็นฐานของสหพันธ์เนอะมีธงสหพันธ์อยู่ อันนี้ก็จะเป็นซาคูแท้งประมาณนั้น ก็จะเขียนว่าการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของมนุษย์อวกาศที่ถูกทิ้งไว้กลางอวกาศก็แน่นอน Space Noise อยู่แล้วชัวร์ๆพอแปลเป็นไทยมันก็จะตรงตัวอย่างเงี้ยแหละมันก็จะตรงตัวประมาณนี้แหละมนุษย์อวกาศ <laughs> ประมาณนั้นนะเนอะต่อไปอันนี้ก็เราก็จะเห็นว่าซาคูก็เตะรถถังกระเด็นเลยนะฮะไม่ยิงไม่ฟันเตะกระเด็นไปเลยก็ไม่มีอะไรนี่ก็ เนี่ยชัดเจนเลยว่ามันเป็น Type 61แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็น 61 เฉยๆหรือว่าเป็นA เขาเรียกว่าอะไรวะ A5 ป่ะหรือ A plus เนี่ยผมจำไม่ได้ละ A บวกแต่ก็เป็น Type 61 แหละแค่รุ่นย่อยไหนแค่นั้นเองประมาณนั้น ตัดครึ่งไปไม่มีอะไรอันนี้เราก็จะเห็นสัญลักษณ์ของหน่วย Red Wolf นะครับก็ซ้ำๆกับตัวอย่างที่แล้วปล่อยผ่านไป นี่เราก็จะเห็นคำปราศัยปุ๊บ สิ่งที่สำคัญก็คือหมาป่าแดงก็คือเนี่ยเขาลงมาจากอวกาศละใส่ชุดนักบินไปเลยแล้วก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาลงมาจากอวกาศก็อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับหน่วย Red Wolf เนี่ยไม่ได้เพิ่งมีชื่อเสียงในซีรีส์นี้นะครับจริงๆแล้วเขามีชื่อเสียงมานานแล้วในตัวอย่างที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีประโยคที่ทหารสหพันธ์พูดไว้ประมาณว่าอะไรนะหน่วยเนี้ยมันทำลายกองยานที่ Loom หรือว่า Battle of Loom เนี่ยก็จะเป็น สงครามในอวกาศครั้งแรกๆในประวัติศาสตร์เลยประมาณนั้นก็คือเป็นสงครามกองยานแล้วก็จะมีแบบ Mobile Suit เปิดตัว Mobile Suit ก็ที่ชาเปิดตัวถล่มยานรบไปหลายลำนั่นแหละฮะหน่วย Red Wolf ก็อยู่ในสมรภูมินั้นด้วยเพราะฉะนั้นพวกเขาก็มีชื่อเสียงมาแล้วในศึกสมรภูมิอวกาศก่อนจะลงมาที่นี่ประมาณนั้นเดี๋ยวสรุปชื่อเสียงของหน่วยเขาให้ฟังสั้นๆแล้วกันไปกันต่อภารกิจของเราคือคุ้มกันฐานนีแลนด์ผมลองไป research ดูแล้วนะครับผมหาไม่เจอจริงๆว่าฐานนีแลนด์เนี่ยอยู่ที่ไหนผมไม่รู้จริงๆแต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะอยู่ในโซนยุโรปอะแหละก็ตามนั้นน่ะ อยู่โซนที่บอกไปตอนแรกอะแหละครับโซน Eastern อะประมาณนั้นน่ะประมาณนั้นแหละครับผมไม่แน่ใจว่าฐานมันอยู่ที่ไหนนะถ้าใครรู้ก็บอกได้แต่ผมหาไม่เจอจริงๆว่าฐานมันอยู่ตรงไหนนะครับภารกิจของเราคือคุ้มกันฐานนีแลนด์อะแน่นอนโดนส่งลงมาคุ้มกันฐานมันก็จะขึ้นว่า11เดือนหลังจากสงครามปะทุขึ้นก็อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือผ่านไปเป็นช่วงท้ายๆของสงครามแล้วไปต่อทีนี้ ตัวละครก็จะบอกว่าไม่ใช่การแก้แค้นก็แสดงว่า ก่อนที่หน่วย Red Wolf จะลงมาเนี่ยก็คือซีออนก็โดนยำเละเทะละก็ประมาณว่าเฮ้ยภารกิจครั้งนี้คือการป้องกันนะไม่ใช่มาแบบไปแก้แค้นไปทำอะไรที่มันนอกเหนือจากแผนก็คือแบบป้องกันก็คือป้องกันห้ามออกไปแบบทำอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าเด็ดขาดประมาณนั้นปีศาจสีขาวปรากฏกายประมาณนั้นก็จริงๆแล้วเท่าที่ฟังตัวละครในเรื่องพูดก็เหมือนกับว่าตัวละครบางตัวก็เคยได้ยินบางคนก็อาจจะไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นจริงๆมันผ่านไป11เดือนแล้วอ่ะคนที่รู้ก็คงจะมีเยอะกว่าคนไม่รู้นะว่าไอ้ปีศาจสีขาวไอ้ mobile suit ที่มีชื่อว่ากันดั้มเนี่ยมันคือตัวอะไรหลายคนน่าจะรู้แต่ถ้าเป็นทหารที่แบบอยู่แต่บนโลกก็อาจจะไม่รู้ก็ได้เดลต้ารีบออกมาเร็วไอซีนเนี้ยแม่งถูกใจผมมากเลยถ้าเปลี่ยนกันดั้มเป็นตัวสีแดงนะมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหผมไม่รู้นะว่าไอ้นักบินกันดั้มตัวเนี้ยเป็นคนยังไงนะแต่ที่เรารู้คือสไตล์การบังคับ mobile suit ของนักบินคนนี้คือดุมากโหดมากเราจะสังเกตได้จากตัวอย่างก่อนๆเลยว่าโอ้โหการต่อสู้นี่แม่งแบบดุแบบดุมากอ่ะนี่แม่งกระโดดถีบเลยอ่ะโคตรเท่เลยนะเว้ยกันดั้ม kick ประมาณนั้นเหรอเชี่ยปกติเราเห็นแต่แบบซาคุแบบของชาใช่ปะที่ถีบกันดั้มอ่ะอันนี้กันดั้มแม่งกระโดดถีบซาคุเว้ยไอเชี่ยแม่งคือแบบกลับด้านอ่ะ <laughs> ปกติเราดูกันดั้มภาคแรกก็จะแบบอ่ะเป็นชาอ่ะถีบกันดั้มของอามูโร่ใช่ป่ะมันก็จะเป็นแบบซีนในตำนานเลยที่แบบซาคุ ถีบกันดั้มมานะแต่นี้แม่งกลายเป็นกันดั้มกระโดดถีบซาคุเว้ยไอเชี่ย <laughs> โคตรเท่เลยเอาจริง <laughs> เชี่ย ผมชอบซีนนี้มากเลยผมพูดตรงๆไอ้เหี้ยกันดั้มกระโดดถีบแม่งคิดได้ไงวะอย่างเท่เลยเอาจริงป่ะไอ้ลูกทีมของหน่วย Red Wolf คนเนี้ยไอ้เหี้ยหน้าตาแม่งเหมือนเนโรมากเลยไอ้เนโรจากไอ้ Devil May Cry ไอ้เหี้ยโคตรเหมือนเลย <laughs> แต่ก็นั่นแหละ ว่าไปก็มันแข็งแกร่งจนโจมตีไม่เข้าอะเฮือเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนกันดั้มตอนแรกอะในไซส์7อะที่ซาคูมันยิงไม่เข้าอะแม่งอารมณ์เดียวกันเลยยิงไม่เข้าต้องบอกว่าอะไรนะเฮ้ยมันยิงไม่เข้าวะกันดาเรียมยังไงล่ะไอ้ลูกชายอ่ะประมาณนั้นแหละคือเขาก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้เหี้ยกันดั้มตัวนี้มันทำมาจากอะไรอ่ะแต่เราก็รู้ใช่ปะล่ะว่าแบบกันดาเรียมหรืออีกชื่อนึงก็คือลูน่าไทเทเนียมอ่ะประมาณนั้นอ่ะแต่คนอื่นมันไม่รู้ไงเข้าใจว่าคนอื่นมันไม่รู้กูยิงไม่เข้าอ่ะ อ่ะแล้วก็โดนดึงสายเช่นเคยอ่ะใช่เรียบร้อยสายขาดประมาณนั้นอ่ะเนี่ยแล้วดูซาคูแทงฟันทีขาดครึ่งเลยพอกันดั้มโผล่มาไอ้พวกกองร้อยกองพันของซีออนก็โดนกระทืบเละอะไรอย่างเงี้ยแถมยังมีอาวุธ beam ที่ผ่าซาคูได้ในครั้งเดียว beam saber ยังไงแหละไอ้ลูกชายประมาณนั้นน่ะนักบินกันดั้มแม่งก็คงจะพูดประมาณนี้บอกพวกมึงไม่รู้จักกันเหรอฮะ <laughs> อันเนี้ยเห็นปะฟันทีก็คือแบบขาดเลยอ่ะฟันทีคือขาดเลยอ่ะแต่สังเกตดู beam saber นะครับมันก็จะแบบไม่ได้หนามากก็ความ realistic อะเนอะแล้วก็ตรงแบบตรงโคนของ beam saber ก็จะเหมือนแบบเป็นแบบเหมือนเป็นเปลวความร้อนประมาณนั้นปะเหมือนแบบเวลาเราจุดเตาแก๊สที่มันจะมีแบบไฟสีฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ detail นะตาม detail ของมันกันดั้มอ่ะเนี่ยตัวเอกพูดแล้วว่าอ่ะกันดั้มเนี่ยเห็นปะเห็น beam saber ปะ มันดูเท่นะเว้ย beam saber มันดูเท่นะมันไม่ได้เป็นแบบแท่งสีชมพูแบบโง่ๆอย่างเดียวอ่ะมันมีแบบมีพลังงานแบบจุดเขาเรียกว่าอะไรวะเหมือนแบบเป็นต้นกำเนิดพลังอ่ะเหมือนเป็นผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่ผมว่ามันเท่อะเท่มากเลยอะไรเงี้ยแล้วดูทรงกันดั้มเอาจริงปะถ้าปล่อยภาพนี้ออกมาแล้วไม่บอกว่ามันคือ Gundam EX หรือ Gundam X นะมันก็จะเป็น EC8 คือแม่งเหมือนมากคือมุมเนี้ยแม่งคือ EC8 เลยเว้ย beam saber นึกว่าหัวเชื่อมแก๊ส ใช่ประมาณนั้นเหมือนหัวเชื่อมอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นอ่ะโอเคโอเคขอบคุณครับผมก็นึกอยู่ว่ามันเหมือนอะไรวะเนี่ยคือมุมนี้แม่งเหมือน EC8 มากเลยเว้ยท่านผู้ชมฉันได้ยินเรื่องของมันมาไม่น้อยอ่ะจริงๆมันผ่านมานานแล้วล่ะสงครามมันผ่านมาจะปีนึงอยู่แล้วมันก็ต้องได้ยินบ้างแหละอาจจะไม่เคยเจอแต่คงต้องได้ยินแหละปีศาจสีขาวเนี่ยเห็นป่ะฟันทีขาดครึ่งเลย ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่ก็เป็น close up Gundam Mobile Suit รุ่นใหม่ของสหพันธ์ประมาณนั้นก็ทุกคนผมว่าคือหลายคนอ่ะรู้เว้ยหลายคนอ่ะรู้ว่าไอเนี่ยคือกันดั้ม มันคงไม่แบบเฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะมันอาจจะมีบางคนที่แบบ สู้รบอยู่แต่บนโลกไม่ค่อยได้รับข่าวสารจากอวกาศก็จะแบบเอ๊ะเอ๊ะตัวอะไรวะอะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละสุดท้ายเดี๋ยวอีกวันต่อๆไปกันดั้มมันก็จะอยู่ที่โอเดซ่าแล้วไง ประมาณนั้น มันอาจพลิกสงครามครั้งนี้ได้เลยนะในบทอะตัวละครอะมันไม่รู้ไว้ว่ามันก็จริงแหละที่กันดั้มมันพลิกแบบพลิกสงครามอะซึ่งจุดจบมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอะนะคือเครื่องเดียวทำชิบหายไปเกือบทั้งกองทัพอะ นี่ไคลแม็กของตัวอย่างนี้เลยจิมที่ทุกคนรอคอยที่แบบว่าเป็นดีไซน์แบบตัวใหม่ไปเลยคือผมไม่แน่ใจว่าเขาเอา base จิมมาแล้วก็ดีไซน์ให้มันเป็นแบบนี้แต่มันคือจิมตัวเดิมหรือมันเป็นจิมรุ่นใหม่เลยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเห็นไหมเห็นภาพซ้ายบนไหม อันนี้คือ head module ของจิมนะครับเราก็จะเห็นว่ามันไม่ได้เหมือนกันเลยมันไม่ได้เหมือนกับในตัวอย่างเลย มันไม่ได้เหมือนกับในตัวอย่างเลยในตัวอย่างมันจะแบบเฮ้ยไอเชี่ยเหมือนจิมมันแบบ mono eye ใช่ปะแต่ถ้าเราดูในรูปเนี่ยมันก็แบบมันก็ไม่เชิงเป็น mono eye อันนี้คือต้องออกตัวก่อนผมไม่ค่อยช่ำเรื่องจิมเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ได้สนใจMS ตัวนี้นะครับผมก็เลยไม่เคย research หาข้อมูลอะไรก็เท่าที่ดูจากโมดูลมันก็เหมือนแบบเป็นเซ็นเซอร์ใช่ป่ะเซ็นเซอร์เหมือนเป็นตาสองข้างแล้วก็มีเหมือนมีกล้องใช่ไหมแต่ถ้าเราดูในซ้ายบนอะ head module อะคือไอ้กล้องนั้นอะมันจะอยู่ตายตัวเว้ยเข้าใจป่ะมันอยู่ตายตัวแต่ว่าอันเนี้ยในตัวอย่างอะเดี๋ยวขอ playback ให้ดูนิดนึงนี่เห็นป่ะในตัวอย่างอะคือมันขยับได้เว้ย ในตัวอย่างคือมันขยับได้แต่จริงๆอะถ้าเรามองจาก head module อะมันจะขยับไม่ได้เพราะมันจะตายตัวถูกป่ะ ผมก็เลยงงว่าเอ๊ะนี่มันเป็นจิม รุ่นใหม่หรือว่ามันก็คือจิมตัวเดิมนั่นแหละเขาแค่ดีไซน์ใหม่เฉยๆมาเป็น mono eye เลยอะไรอย่างเงี้ยหรือเขาอาจจะแบบอ๋อมันก็คือจิมตัวเดิมแหละก็แค่เปลี่ยนเซ็นเซอร์ เฉยๆให้มันกลายเป็น mono eye แต่ว่าบางคนก็บอกว่ามันเหมือนกับจิม จิมเก้นะครับผมไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมรู้จักจิมเก้หรือเปล่าจิมคามอฟหรือจิมเคมอฟก็แล้วแต่คนจะเรียกเนาะก็คือเป็นจิมที่ซีออนเอาโครงของจิมไปแบบไปทำเป็นแบบจิม spy อ่ะเอาไว้แบบไว้ตุ๋ยสหพันธ์ทีหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะหน้าตาคล้ายๆจิมคามอฟหรือจิมเคมอฟของซีออนนั่นแหละแต่ว่ามันก็ไม่คล้ายซะทีเดียวเนาะและอีกอย่างหนึ่งไอ้จิมในตัวอย่างเนี่ยมันก็อยู่กับกันดั้มเพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเป็นจิมของซีออนไปได้เนาะก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามแล้วกันว่ามันคือจิมตัวเดิมแค่เปลี่ยนดีไซน์ใหม่แล้วก็เปลี่ยนเซ็นเซอร์ที่หัวใหม่หรือเป็นจิมรุ่นใหม่ไปเลย อย่างเราจะเห็นว่ามันก็จะมีปืนใหญ่ติดบ่าอยู่ข้างหลังเห็นปะแปะโป้งไว้เป็นคำถามแล้วกันผมก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญ ไม่ใช่คนที่แบบรู้เรื่องเกี่ยวกับจิมเยอะเนาะ อาจจะต้องรอคนที่เขาแบบเชี่ยวชาญมาตอบประมาณนั้นนะเนาะ อันนี้ต้องขออภัยจริงๆผมไม่ใช่คนที่เชี่ยวชาญข้อมูลเกี่ยวกับจิมเท่าไหร่ อ๋อ ไอตาอ๋อมันยุคแรกๆใช่ไหมอ๋อโอเค งั้นก็ตีความได้ว่ามันก็คือจิมตัวเดิมมาแหละ แค่พอมันเป็นช่วงท้ายสงครามก็เลยมาใช้เซ็นเซอร์เหมือนซาคุประมาณนั้นใช่ปะ มันเป็นเซ็นเซอร์ mono eye ไหมก็เอาเป็นว่าจริงๆแล้วจิมมันก็มีทั้งแบบเป็น เซ็นเซอร์เดี่ยวกับแบบเหมือนเป็นตาคู่ในภาพที่เป็น head module แล้วกันเอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ตีความไปก่อนแล้วกันว่ามันก็คือจิมตัวเดิมมาแหละแค่เปลี่ยนดีไซน์เฉยๆโอเค สรุปง่ายๆก็คือจิมมี2แบบนะครับมีแบบตาคู่และก็ตาเดี่ยวนะฮะโอเคตามนั้นเราได้ข้อสรุปแล้วนะครับขอบคุณครับผมจากข้อมูลเมื่อกี้ก็จะบอกว่ากันดั้มเนี่ยจะเป็นตัวล้วงแนวหลังใช่ไหมส่วนจิมเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่แบบตัวดึงความสนใจด้านหน้าผมคิดว่าไอตอนมาเนี่ยมาด้วยกันแหละแต่ตอนสู้เนี่ยผมเดาว่าทั้งจิมแล้วก็กันดั้มน่าจะแยกกันสู้นะครับถ้าได้เผชิญหน้ากับกันดั้มอันนี้ก็คือลงเก็บซาคุนะครับโดนถล่มพวกนายต้องนึกอยากมีซาคุอยู่ตรงนั้นด้วยแน่ๆรับรองได้เลยอันนี้เราก็จะเห็น detail ชัดๆนะครับสำหรับ ซาคุ modify นะฮะก็คือไอ้ที่เราเห็นแปะๆอยู่ตามตัวเนี่ยจุดประสงค์ของมันก็คือเอาไว้ป้องกัน beam จากกันดั้มนะครับจากภาพเมื่อกี้เราก็จะเห็นใช่ไหมว่าโดนฟันทีเดียวตัวขาดครึ่งโดนยิงทีนึงก็โหกระจุยกระจายเลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือซาคุ modify อ่ะไม่ได้ดีอะไรไปมากกว่านั้นก็แค่ติดมาเพื่อกัน beam แค่นั้นเองนี่เราก็จะได้เห็นจิมอีกครั้งเอาจริงปะผมไม่ชินเลยเว้ยผมชอบที่มันมีแบบหน้ากากแบบหน้ากากเหมือนใส่แว่น goggle อ่ะแบบปิดทึบไปเลยอ่ะพอมาอย่างนี้แม่งไม่รู้อ่ะโล่อ่ะมันเหมือนของกันดั้มเลยเว้ยไปถึงกันดั้มในภาคนี้นะโล่เหมือนของกันดั้มในภาคนี้เลยแล้วก็มีปืนใหญ่ติดบ่าใช่ป่ะแล้วก็ beam spray gun ใช่ป่ะแต่หัวถ้าสมมติว่ามันแบบมันปิดทึบไปเลยมันจะดูดีกว่าป่ะอ่ะผมถามท่านผู้ชมแล้วกันท่านผู้ชมรู้สึกว่าไอ้จิมในตัวอย่างนี้เนี่ยที่มันเหมือนเป็น mono eye เนี่ยมีตาเดียวแบบไม่ได้ปิดทึบเนี่ยท่านผู้ชมรู้สึกไง ถ้าผู้ชมรู้สึกว่ามันก็เท่ดีดูแปลกใหม่ดีก็พิมพ์1มาแล้วกันถ้าเฉยๆไม่ได้รู้สึกอะไรยังไงก็ได้ก็พิมพ์2มาแล้วกันหรือถ้าแบบไม่ชอบเลยมันดูประหลาดๆก็พิมพ์3เข้ามาแล้วกันผมว่าผมออกแนวรู้สึกแบบไม่ชินนะผมรู้สึกว่าผมไม่ชินอะแม่งแปลกอะคือถ้ามันปิดทึบไปเลยมันจะดูเท่กว่าเปล่าวะเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่างเดี๋ยวจะลอง แต่งรูปดูว่าถ้าสมมติว่ามันทึบแล้วมันจะเป็นยังไงแล้วกันเนอะแต่เอาจริงๆสำหรับผมมองว่าแม่งแปลกว่ะพอมันเป็นอย่างเงี้ยเป็นเหมือนแบบเหมือน Mono Eye ของซาคุอะไอ้เชี่ยแม่งประหลาดมากเลยผมว่าจริงๆแล้วหน่วยนี้หมายถึงหน่วยของสหพันธ์นะผมว่ามันน่าจะมีเยอะแหละจิมน่าจะมีแบบเป็นหน่วยย่อยอะประมาณ4ตัวกันดั้มตัวหนึ่งรถถังอีกเป็น10ประมาณนั้นน่ะ พอมีฝาครอบแล้วมันดูดีกว่าพอมันไม่มีฝาครอบแล้วแบบอะไรวะไอ้เชี่ยมันประหลาดคือมันไม่ได้ไม่สวยนะมันไม่ได้ไม่สวยนะคือไอ้ครึ่งล่างอะไอ้ตัวไปถึงข้างล่างอะมันสวยดีมันก็เท่ดีแต่แบบพอมันไม่ทึบแล้วมันแบบไอ้เชี่ยแม่ง ประหลาดมากเลย ใช่จิมแบบ origin อะโคตรสวยเลย ทรง beam rifle มันดูแปลกๆไหมมันก็มีความคล้ายของปู่อยู่นะไอ้ตรงแบบเซนเซอร์ที่เป็นกล้องเล็งอ่ะมันก็มีความคล้าย beam rifle ของปู่อยู่นะถึงมันจะแบบไม่คล้ายมากก็เถอะแต่ถ้าไปดูภาพเต็มตอนต้นไลฟ์ก็จะเห็นว่ามันก็จะทรงคล้ายๆกันแหละมันเหมือนปู่เว้ยมันเหมือนปืนของปู่เลยแต่แค่ทรงมันแบบก้องแก๊งไปนิดนึงอ่ะเหมือนแบบเหมือนเป็นปืนของปู่เอามา downgrade อ่ะอย่างปืนของปู่มันจะแบบมีความหนามีความแบบสมมาตรใช่ป่ะแต่อันนี้คือทรงแม่งประหลาดประหลาดทรงมันแปลกๆอ่ะแต่ก็เอาเถอะตามนั้นนะตอนนั้นมันคงไม่เหลืออะไรไว้ให้ใช้เยอะ ปืนปู่ที่บ้าน <laughs> เออ หัวหน้าครับผมอยากได้ beam rifle แบบเดียวกับปู่ครับเอ้าเราก็มีอยู่แล้วนี่ที่ฐานน่ะ เอาไปหยิบออกมาปืนเชี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ถึงหน้าตา beam rifle มันจะดูไม่ดีแต่ยิงทีก็กระจุยเหมือนกันนะฮะเนี่ยยิงทีก็คือเกาะไหล่กระเด็นเลย เนี่ยอันนี้ก็คือยิง missile ใส่เห็นปะมันไม่เข้าเลยนะเว้ยมันโดนแต่มันไม่เข้าเลยเมื่อกี้เห็นปะยิงมาโดนนะโดนแรงระเบิดนะคือมีเอฟเฟกต์จากแรงระเบิดนะแต่ยิงไม่เข้าเลยเว้ยอันนี้คือเหมือนซับเขาพิมพ์ผิดนะจริงๆมันต้องเขียนว่าไอ้พวกสหพันธ์ที่นายช่วยอ่ะมันจะกลับมาฆ่าคนของฉันนะหมอไอ้หมอบอดบ้าอะไรไม่ใช่อะไรเหี้ย
ไอ้หมอ บอดบ้าอะไร
เขากำลังด่าหมออะว่าหมอมึงช่วยทุกคนไม่ได้นะเว้ยคือถ้ามึงช่วยทหารสหพันธ์อ่ะเดี๋ยวพอมันหายเจ็บมันจะกลับมายิงกูนะเว้ยอะไรประมาณเนี้ยแต่หมอเขาบอกว่า ผมจะช่วยทุกคนในสนามรบครับถ้าผู้ชมเคยดู Hacksaw ป่ะ Hacksaw Ridge อ่ะเหมือนเดสมอนอ่ะที่แบบว่าเอ้ยผมไม่ได้อยากจะผมเข้าสงครามไปผมไม่ได้อยากจะหยิบอาวุธไปฆ่าใครผมแค่อยากจะไปรักษาคนแล้วก็รักษาให้หมดไม่ว่าจะเป็น ทหารสหพันธ์หรือทหารซีออนถ้าใครเคยดู Hacksaw ก็จะเห็นว่าตัวเอกอย่างเดสมอนด์เนี่ยก็ช่วยทั้งทหารฝั่งเขาแล้วก็ช่วยรักษาทหารญี่ปุ่นที่บาดเจ็บด้วย หมอในเรื่องนี้ก็น่าจะอารมณ์ประมาณนั้นก็คือแบบเป็นคนอัธยาศัยดีอยากให้ท่ามกลางสมรภูมิรบมันมีความหวังอยากให้ทุกคนรอดกลับไปก็ รักษาทุกคนไม่ว่าคุณจะเป็นทหารสหพันธ์ไม่ว่าคุณจะเป็นทหารซีออนหรือแม้แต่ว่าคุณจะไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดถ้าคุณบาดเจ็บอยู่ตรงหน้าผมผมก็จะช่วยชีวิตคุณประมาณนั้นแต่ว่าแน่นอนแหละว่าไอ้หมอนี่น่าจะโดนเล่นแบบทหารซีออนเดินมาไอ้หมออย่ารักษาทุกคนไม่ได้นะเว้ยไอ้ทหารสหพันธ์เหี้ยนั่นถ้ามันหายมันกลับมายิงกูทำไงล่ะอะไรประมาณเนี้ยผมเนี่ยไม่ใช่เดี๋ยวคนละเรื่องคนละภาคแล้วไม่แน่ใจนะว่าพอมี character อย่างนี้แล้วมันจะทำให้คนดูรู้สึกดีขึ้นหรือหงุดหงิดแล้วแต่มุมมองคนแล้วกันแต่ที่แน่ๆคือทหารซีออนนะหงุดหงิดแล้วว่าแบบเชี่ยมึงจะไปรักษามันทำไมหายมามันมายิงกูตายมึงทำไงเนี่ย มันก็คือ Type 61นั่นแหละแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็น 61 ปกติหรือเป็น 61 A5 นะครับผมแต่ถ้าให้เดาน่าจะเป็น A5 เพราะว่าเมื่อกี้มีท่านผู้ชมบอกมาว่ามันแบบดูบึกบึนดูใหญ่กว่าก็เดาว่าเป็น A5 แล้วกันเพราะว่า ในพวกภาคที่อยู่ในไทม์ไลน์เดียวกันที่อยู่บนโลกเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็น A5 ครับไม่ใช่61 ปกติ A5 คือซ้ายมือนะ นี่ A5 คือคันนี้ก็คือรุ่นอัปเกรดแหละพูดง่ายๆนั่นบ้านของพวกเราก็คงจะชี้ไปที่อวกาศนั่นคือบ้านของพวกเรานะตัวอย่างก่อนๆก็คือเหมือนทหารซีออนก็แบบไม่ได้อยากมารบเพื่อเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้อยากมารบในสถานที่ที่ไม่ใช่บ้านเราอ่ะก็คือแบบเขาก็ชี้ไปข้างบนว่าเฮ้ยอวกาศหรือไม่ก็เอ้ยไซส์3อ่ะคือบ้านของพวกเรานะ ซาคุ1ซาคุ2อ่ะก็เดินมาด้วยกันเลยอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเดินไปไหนแต่ก็แน่ๆแหละผมว่าในภาคนี้เราน่าจะได้เห็นแบบ mobile suit จากสงคราม1ปีแทบจะทุกตัวแล้วล่ะเพราะมันก็เหลืออีกไม่กี่ตัวที่ยังไม่โผล่มาคือพอเห็น Gouf Custom มันวิ่งท่าเนี้ยผมแม่งนึกถึงนอริสเลยเว้ย นอริสจาก08ทีมอ่ะแม่งโคตรเท่เลยนะเว้ย Gouf Custom อ่ะไอ้เชี่ยแม่งคือผมไม่รู้นะต่อ ให้จิมจะเปิดตัวมาดีไซน์ดูแหวกแนวนะแต่ถามผมอะสำหรับผมแล้วนะตั้งแต่เห็นหุ่นทุกตัวมาเนี่ย Gouf เนี่ยคือเท่สุดแล้วมันแทบจะไม่เปลี่ยนดีไซน์เลยเพราะว่าของเดิมแม่งดีอยู่แล้วแล้วทีมงานเขาก็อนุรักษ์เอาไว้อนุรักษ์ดีไซน์ที่เท่นั้นเอาไว้แล้วใส่ความ realistic ให้มันอันนี้คือสิ่งที่ต้องชมเลยเว้ยสิ่งที่ต้องชมเลยว่าแม่งคือแบบสุดดูตัวอื่นอะเฉยๆเห็นกันดั้มอะเฉยๆเห็นซาคุอะเฉยๆเห็นกุ๊บอะขนลุกเลยเชี่ยแบบหูเชี่ยโคตรเท่ความสามารถใหม่ๆของมนุษย์ก็เลยตื่นขึ้น ก็คือพอไปอยู่ในอวกาศความสามารถใหม่ๆก็เลยตื่นขึ้นตึ๊ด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 อันนี้แหละกันแทงคือ Assault Type กันแทงนะครับผมแต่ว่า ปึ๊บสไลด์หลบมาซีนเนี้ยมันทำให้ผมนึกถึงซีนที่นอริสไปไล่เก็บกันแท้งในภาค08เลยเว้ยแต่แค่กันแท้งมันแบบคนละรุ่นกันเฉยไอ้เชี่ยคือแบบโอ้โห ไอ้เชี่ยแม่งโคตรเท่เลยอะผมอยากให้ไอ้นักบินที่ขับคุฟคนเนี้ยรอดชีวิตกลับไปเว้ยผมไม่อยากให้เหมือนนอริสอะชนะแล้วตุ้ม <laughs> ชนะแล้วตุ้มไม่เอานะผมไม่เอาอย่างนั้นอะเชี่ยแต่แม่งเท่จริงคืออะไรอะคือโผล่มานิดนึงเชี่ยแม่งเท่กว่าตัวหลักอีกเราวิวัฒนาการจนสามารถล่วงรู้เจตจำนงไอ้เหี้ยทำไมคำพูดมันประดิษฐ์จังวะ ของสิ่งต่างๆได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน Newtype น่ะ ไม่ใช่เวทมนต์ <laughs> ไอ้เหี้ย Newtype น่ะไม่ใช่เวทมนต์มันจะต้องมีวลีอะไรอย่างเงี้ยออกมาตลอดเลยจากตัวอย่างก่อนๆนะครับผมก็ได้มีการทำโพลสอบถามนะครับว่าในภาคเนี้ยถ้าผู้ชมอยากเห็นคนธรรมดาตีกันหรืออยากให้มี Newtype ในภาคนี้ด้วยซึ่งเสียงส่วนใหญ่ก็บอกนะครับว่าอยากเห็นคนธรรมดาทหารธรรมดาสู้กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมองว่าอาจจะไม่ได้มีแค่คนธรรมดาแล้วครับเพราะว่าถ้ามีแค่คนธรรมดา Newtype คงอาจจะไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดเป็นแบบเด่นขนาดเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในเรื่องนี้อาจจะมีใครสักคนเป็น Newtype นี่โหฉากนี้ผมชอบมากเลยแบบ slow motion น่ะเอาจริงๆนะผมว่าภาพมันสวยนะเว้ยคืออย่างที่หลายท่านเคยพูดนะครับว่าฉากสวยเพลงประกอบดีแบบพวก CG ที่เป็นแบบเป็นหุ่นเป็นฉากในแบบในเรื่องเนี่ยมันดีนะแต่ตัวละครแม่งแข็งอ่ะถ้าท่านผู้ชมเคยดูอิกลูนะอิกลูเนี่ยภาพมันโอเคภาพมันอาจจะดูเกมหน่อยแต่โดยรวมแล้วมันโอเคแต่ตัวละครนะแม่งแข็งมากคือหุ่นฉากยานพาหนะในภาคเนี้ยดูดีเอฟเฟกต์ระเบิดเอฟเฟกต์แบบ beam saber beam rifle อะไรมันดูดีหมดนะแต่ตัวละครนะแม่งแข็งมาก มันติดนิดเดียวถ้าตัวละครมันแบบไหลลื่นกว่านี้มันจะดีกว่านี้นี่ขนาดเขาใช้ mocap แล้วนะมันก็ยังดูแข็งอยู่ จาก slow motion ไม่มีอะไร เราก็ต่างรู้อยู่แก่ใจอันนี้ก็ไม่มีอะไรไม่ได้สำคัญอะไรนี่ ฉันจะเป็นคนหยุดกันดั้มเอง โดนยิงหน้าแหกโดนยิงหน้าแหกประเด็นก็คือทำไมมันแหกแค่นี้วะ คือมันปูมาว่ากันดั้มอ่ะมันโหดมากเลยในภาคนี้ เห็นมีคนบอกว่าเอ้ยฉากนี้แม่งน่ากลัวจังอย่างกับหนังสยองขวัญ แล้วก็มีคนถามว่าเอ้าทำไมกันดั้มตัวนี้มันดูเป็นตัวร้ายจังครับก็จริงๆก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้มีฝั่งไหนเป็นตัวดีตัวร้ายชัดเจนเนาะต่างฝั่งต่างมีอุดมการณ์ชัดเจนอันนี้เขาว่าแค่เปลี่ยนมุมมองจากที่เราแบบอ่านพระเอกกันดั้มเปลี่ยนไปเป็นนักบินของซีออนคนนึงอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะมองว่าไอ้เหี้ยกันดั้มมันเป็นตัวร้ายจริงๆมันก็ไม่ใช่หรอกมันมีอุดมการณ์ต่างกันชัดเจนอะ ไอ้ต่างคนมันก็มีเรื่องดีไม่ดีทั้งคู่แหละทั้งสหพันธ์ทั้งซีออนอะพอกัน ใช่ เหมือนบาร์นี่อ่ะเหมือนบาร์นี่อ่ะดั้มเครื่องแล้วน่ะฉันจะจัดการเองเป็นไงล่ะมึงเรียบร้อยแตกเอื้อ <laughs> ฉันจะจัดการกันดั้มเองเรียบร้อยแตก ถ้าเป็นเหมือนหนังสมัยก่อนเขาก็จะชอบพูดชื่อหนังใช่ป่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ Mobile Suit Gundam Requiem for Vengeance Gundam บทสวดส่งวิญญาณแห่งความอาฆาต ชื่ออย่างกับหนังสยองขวัญ ซึ่งก็เคยพูดไปแล้ว ก็ไม่มีอะไรละหมดละ17 ตุลาก็อีกนับจากวันนี้ก็อีกประมาณ 2 เดือน นิดๆ ประมาณ 2 เดือนกว่าๆประมาณนั้น ผมไม่รู้นะว่าท่านผู้ชมดูตัวอย่างก่อนหน้านี้ทั้ง 3 ตัวมาไม่ว่าจะเป็น teaser 1 teaser 2หรือว่า trailer 1ผมไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมรู้สึกไงกับภาคนี้นะแต่ผมจะถามเอาล่าสุดแล้วกันท่านผู้ชมรู้สึกว่า trailer 2ตัวเนี้ยทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยอยากดูกันดั้มภาคนี้มากขึ้นไหมถ้าดูตัวอย่างนี้แล้วโอ้กระตุ้นความอยากดูขึ้นได้เยอะเลยพิมพ์1มาแล้วกันถ้าโอ้ยก็อยากดูอยู่แล้วแต่ก็ตัวอย่างนี้ก็ไม่ได้ทำให้อยากดูเพิ่มขึ้นหรอกเพราะอยากดูอยู่แล้วเฉยๆพิมพ์2แล้วกันหรือพิมพ์3มาถ้ารู้สึกว่าโอ้ยไม่ได้อยากดูตั้งแต่ตัวอย่างแรกแล้วตัวอย่างนี้ก็ไม่ได้ทำให้แบบอยากดูมากขึ้นอ่ะก็พิมพ์3มาแล้วกัน ส่วนตัวผมนะ ผมรู้สึกว่า trailer 1กับ teaser 2เนี่ยให้ข้อมูลในหนังกับเราอ่ะไว้เยอะมากเลย ทำให้เราแบบอยากรู้ว่าเอ้ยข้อมูลส่วนอื่นเพิ่มเติมเนี่ยมันจะเป็นยังไง ส่วน trailer 2หรือตัวอย่างที่4ถ้านับตัวอย่างทั้งหมดอะเนาะผมรู้สึกว่า trailer 2เนี่ยมันคือการแบบโชว์ line up ของ Mobile Suit เลยเว้ยคือเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้มันก็มีคนบ่นว่าเชี่ย Mobile Suit มันจะกักไปไหนวะไม่ให้เห็นตัวอื่นบ้างอะไรเงี้ยตัวอย่างนี้เขาก็เลยปล่อยมาให้ดูเลยมึงดูไปเลยเนี่ยกูมีจิมนะ มีกันแท้งรถถัง Type 61กูก็ยังมีมาแซกวันกูก็ยังเอ้ยไม่ใช่ซาคุวันก็ยังมีหรือเรียกแซกแล้วโดนแซวอีกเรียกซาคุซาคุวันกูก็มีให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยคือตอนเนี้ยถ้ามีดอมโผล่มาก็จะไม่แปลกใจแล้วเว้ยหรือว่าจริงๆแล้วนักบินของกันดั้มตัวนี้อาจจะเป็นเด็กเนิร์ดสักคนหนึ่ง ที่ อยู่ท่ามกลางสงคราม แล้วเขาก็เกิดมีพลังพิเศษขึ้นมาอยู่ๆก็สามารถขึ้นไปขับ Mobile Suit ได้เก่งกว่าทหารสหพันธ์ที่ถูกฝึกมาหรือเป็นทหารที่ผ่านศึกมาโชกโชนอะไรประมาณนี้พล็อตคุ้นๆไหมเป็นเด็กที่ไหนไม่รู้อยู่ๆก็เฮ้ยไอ้เหี้ยอ่านคู่มือขับเป็นละขับเก่งกว่าทหารปกติด้วย มีพลังพิเศษด้วยนะมีพลังพิเศษด้วยแล้วก็แบบถูกส่งไปรบแนวหน้าเลยติดยศให้แล้วด้วยแบบ คุณมีภารกิจนะต้องไปถล่มฐานซีออนที่แบบ ยุโรปตะวันออก ไปกับกองยานเนี่ยไปกับจิมอะไรมาเนี้ยไอ้เหี้ยพล็อตแม่งคุ้นสัตว์เลยเหมือนอะไรสักอย่าง เหมือนอะไรสักอย่าง